าวนี่ชัยก็มาถึงแล้วเหรอเนี่ยที่โรงแรมที่ชัยก็จองในเว็บไซต์ไว้น่ะโอ้โหโรงแรมใหญ่โตมโหฬารมโหฬารมากเลยน่ะ นี่มันเป็นโรงแรมกลางทุ่งหญ้าหนึ่งเดียว มีที่เดียวเพราะไม่มีใครมาสร้างด้วยน่ะไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมถึงมีแค่โรงแรมนี้โรงแรมเดียวแล้ว รอบๆนี้ไม่มีอะไรเลย แต่ก็ดีเหมือนกันชัยก็รู้สึกได้ถึงความ แบบว่าส่วนตัวน่ะเป็นโรงแรมแบบ private สุ
อิลิชัยมาเซ อิลิชัยมาเซ
ด
ได้ยินเสียงว่ามีลูกค้ามา
ๆเอ๊ะ เอ้ยเสียงจาก
แต่ว่า
reception แน่ๆเลย
ไม่เห็นเลยว่าลูกค้าอยู่ไหนนะ
เอ๊ะแต่ว่า เอ๊ะมืดจังแฮ ในนี้มันมืดจังแฮ
อิลิชัยมาเซ
เอ๊ะสวัสดีค่ะชัยก็มาแล้ว
ฮัลโหล
โอ้
<laughs> สวัสดีลูกค้า
โอ้ ไม่ค่อย
สวัสดีสวัสดีนี่มันเป็นโรงแรมลาบูบูนะส่วนฉันนี่เป็นลาบูตกกระต่อย
นึกว่าลาบูบ้า
นี่ดูลูกตาฉันถลุนออกมาแล้ว
เออ เจ้ย
ใครจะฮิตลาบูบูก็ฮิตไปนะฉันเป็นตุ๊กตาตกกระป๋องก็ เป็นแบบนี้แหละนะว่าแต่คุณลูกค้าจะมาพักกี่คืนครับ
จองไว้2 คืนค่ะ
จองไว้2 คืนโอ้ดีมากเลยนะครับเนี่ย ที่นี่มีอะไรให้
ให้ มีอะไรให้
<laughs> ขอโทษไปเครื่องมันช็อกไปนิดหนึ่งนะพอดีที่ปากฉันเป็นลำโพงนะ
เออ เอ๋
อยากจะบอกลูกค้าว่าที่นี่แบบบริการดีมากเดี๋ยวฉันจะพาไปชมนะพื้นที่ข้างใน
เออ
ว่าแต่มาคนเดียวเหรอครับ
อ่ะเดี๋ยวเพื่อนจะตามมาที่หลังค่ะ
เพื่อนตามมาทีหลังเชิญประตูนี้เลยครับเนี่ยฟับ
โอ้
เชิญเข้ามาครับกดตัว E กดตัว E
โอ้โอ้โอ
มันคือประตูทะลุมิติเห็นไหม
้
เห็นไหม
โอ้ เอ้าจริงด้วยแฮะโอ้นี่มันยังกับชื่อ
นี่จะไปประตูนี้ก็ได้นะ ฟับนี่ประตูนี้ก็ได้นี่จะขึ้นประตูนี้ก็ได้เด
โอ้ไหนไหนไหน
กด E กด E
โอ้ลองชื่อ
ประตูล่วงโดนหลอกโบเบโบเบโบเบ
โอ้ เฮ้ยที่นี่มีแต่เรื่องปริศนาแฮะอู้นี่มันประตูหลอกเฮ้ย
<laughs> โดนหลอก ถูกต้องพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับไว้จัดแสดงเวทีนะมีคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะเผื่ออยากจะร้องคาราโอเกะก็ร้องได้ตลอดนะ
ว้าว perfect
ส่วนตรงนี้เป็นพื้นที่ขายของแต่ฉันยังไม่เอาของมาขายเข้าใจไหม
โอ้ประตูนี้จะพาไปที่ไหนนะคะ
ลองดูสิจะไปไหนกันฟับกลับมาที่เดิมฟับกลับมาที่เดิมฟับกลับมาที่เดิม
โอ้นี่มันประตูมิติชัด
ไปประตูนี้กันฟับ
ๆโอ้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  กลับมาห้องเดิม
คุณลูกค้าตอนนี้เลือดกำลังจะหมดและเดี๋ยวมาซื้อของกินกันดีกว่าฟ้าฟ้าฟ้าเดี๋ยวฉันจะขายให้รับอะไรดีครับอ๋อ
แฮะ เอ้า
อยู่นี่อยู่นี่
อันนี้เป็น คุณอะไรน่ะ รับบทคุณอะไร
คุณหมี
รับบทคุณหมีหนึ่งเออว่าแต่นี่อะไรค่ะใคร หัวมีใครหัวทิ่มอยู่ตรงนี้ หัวชี้หัว
อ๋อ นี่คือคุณลูกค้ารอบที่แล้วน่ะพอดีเมาเอ๋เป๋ไปเลยน่ะหรือไม่ก็เขาอาจจะแบบเข้าประตูผิดแล้วก็ล่วงลงมาคอหัก
เท้าชี้ฟ้า <laughs> เออใช้ก็ว่าก็มีสิทธิ์นะดูถ้าใช้ก็เออไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีสิทธิ์เป็นแบบนั้นหรือเปล่า
<laughs> งั้นก็ต้องระมัดระวังตัวเองสักนิดหนึ่งก็ใช่ไหม
อ่า โอเคค่ะนั่ง มีอะไรมาเสิร์ฟบ้างขอไก่ที่หนึ่งได้ไหม
ไก่มาเสิร์ฟเหรอ ใครพักที่นี่กินฟรีไปตลอดเลยพิซซ่าไหม
โอ้
พิซซ่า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 
โว้พิซซ่า 100 ถาด
เอาพิซซ่าพิซซ่าเยอะๆเลยพิซซ่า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 
เอาเชื้อเฮิบลงแป๊บงำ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 
เอาพิซซ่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 า
งำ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 อ่า ว่าแต่ คุณ
แพนเค้กไหมแพนเค้ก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 
เจ้าของร้านนี่ก็ เลี้ยงดีเหมือนกันนั้นเนี่ยโอ้
แพนเค้ก
ยโอ้
แพนเค้ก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 
โอ้พลังชีวิตล้นเปี่ยม ชึบเช็คก็ว่าเช็คก็อิ่มแล้วค่ะพร้อมจะไปทัวร์ห้องอื่น
ถ้าเกิดเธอพร้อมแล้วเธอก็เข้าประตูนี้แล้วรีบหันหลังทันทีแล้วเธอก็จะเข้าอีกประตูได้ ฟับฟับ
เข้าประตูนี้พร้อมหันหลังทันที
เห็นไหมเหมือนที่ฉันทำ
เอ๋เรามาเจอกันที่เดิม
ให้ตายเถอะ เธอที่ทำไม่เป็นนะเดี๋ยวฉันจะทำอะไรให้ดู ฟับ ประตูไหนที่มีปัญหานะ
เอ๋
ประตูนี้เหรอ เลื่อนเอิบเอิบเอิบ เอิบ โอเค
โอ้
เข้าใหม่สิลองเข้ามาดูสิ
เอาไหนนะ อะชึบ อุ๊บ โอ้
ไปโผล่ข้างนอกเฉย
ตายเถอะ อ้าว ท่านตายเถอะ ออกมาข้างนอกเฉยเข้าไม่ได้ด้วยเออถ้าจะเข้าก็คงต้อง <laughs> ฮ่า เข้าจากด้านหน้าสุดเหรอเนี่ยโอ้ประตูมิตินี่มันแบบว่างงเหมือนกันนะจะว่าไปเอาเชิญเอาเข้าใหม่เอาเชิญ เอามาแล้วเข้าประตูเดิมได้หรือเปล่าคะ
เข้าได้เข้าได้ลองเข้าดูสิ
เอาเชิญเออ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 
เธอเข้าประตูไหนน่ะ
อ้าวประตูนี้ไง
ไม่ใช่เธอต้องเข้าประตูที่อยู่บนพื้น
โอ้ ประตูบนพื้นฮุบ
ดีมากนี่ดีทางนี้ทางนี้
ว้าวนี่มีแต่ห้องปริศนา
ห้องนี้ไหมคุณลูกค้าที่ลูกค้าจองไว้ ใช่ไหม
โอ้ใช่เลยค่ะแต่ว่ามันไม่มีเตียงน่ะ
ลองเดินสำรวจดูแต่มีอยู่ประตูบานหนึ่งอย่าเผลอไป เปิดเด็ดขาดนะไม่งั้นเธอจะเจอดี ระวังฉันไม่ บอกดีกว่า
เอ๋
<laughs> ไปละฟ้า
โรงแรมปริศนาแต่จะว่าไปก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะทำไมประตูบานนั้นฝุ่นเยอะจัง
โอ้ ชายเกิล ชายเกิลอยู่ไหนเนี่ย
เอ้าบันนี่มาแล้วเหรอใช่ก็ว่าแต่ใช่ก็ว่าบันนี่น่าจะหลงแน่ๆเลยน่ะเพราะว่า
ชายเกิลอยู่ไหนนะ
เอ้ย
reception มีใครมีอยู่ reception บ้างไหม
เพราะว่าตอนนี้ชายก็หลงแล้วเหมือนกัน
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เออบันนี่เธอเดินเข้าประตูมาเดี๋ยวฉันจะบอกลายแทงเองเธอได้ยินฉันไหม
ชึบ
เออ
โอ้ใหญ่มากเลยโรงแรมนี้
อ้าวนี่มันต่อเออเอออุ๊อุ๊
ฟับ โอ้ ชายเกิลเธอไปอยู่หลังประตูทำไมน่ะ
เออ เอ้า
สนุกดีให้โรงแรมนี้นี่ห้องอะไรเนี่ย
ฉันบอกแล้วสนุกมากฉันรู้สึกว่าคุ้มค่ามากเลยที่ฉันจองโรงแรมนี้น่ะ
โอ้สะอึก โอ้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 มีประตูอีกไปไปไป
โอ้
ว้าวขึ้นมาบน
เออหัวติดเออเออเออเมื่อกี้เธอหัวติด
ว้าวเราอยู่บนดาดฟ้าแฮะ
เอ้าแต่ว่าคุณเจ้าของโรงแรมเขาบอกไว้ว่ามันจะมีประตูบานหนึ่งที่เราห้ามเข้า
แต่ว่าไม่มีประตูแล้วเอ๊ะ รู้สึก เอ๊ะจะไม่มีประตูอื่นได้แล้วเราจะกลับยังไงเนี่ย
อ้าว
เราโดนขังโดนหลอก
ตายแล้วฉันก็ว่าต้องเป็นประตูนี้แน่ๆเลยนะ
โดนหลอกให้ตายเถอะ นี่เป็นโรงแรมอะไรเนี่ย
เอ้าประตูนี้แน่นอนที่พาเรามาที่เขาบอกว่าห้ามเข้าน่ะแล้วทำไมไม่มีป้ายบอกว่าห้ามเข้าด้วยล่ะ
โอ้
เออ
นี่เป็นโรงแรมอะไรนะ
อ่าโรงแรมลาบูบู
แล้วส่วนเจ้าที่ถือกระเป๋านี่คือใครเนี่ย
อาจจะเป็นพนักงานขนของเออนั่นมันกระเป๋าฉัน
ว้าย
เอ อโอ้ดีนะเกาะอยู่นะ
ดีนะบันนี่อยู่ตรงนี้ <laughs> ยังรอดอยู่
<laughs> ใช่ใช่โอ้ยอยู่บนผนังกำแพงแบบว่าให้ตายเถอะ โอ้
<laughs> ลาบูลาบูลาบูบู
อันนี้เป็น bellboy นะบันนี่
โอ้เป็นเด็ก bellboy บังอาจทำ โรงแรมพังได้ยังไงเนี่ย
เป็นบับบูบู bellboy ที่ขนกระเป๋านั่นกระเป๋าเธอหรือเปล่าของฉันกระเป๋าใบหนึ่งของเธอใบหนึ่
โอ้ ว้าย
ง
ทำไมมีหลายคนจังเลยเนี่ย
โอ้เจอเออ โอ้ นี่มันโรงแรมบูบูของจริง ว้าวเจ๋งแฮะฉันดาดฟ้าโรงแรมนี้น่ะ
เป็นไงล่ะสุดยอดไหมล่ะ
เอ๊ะจะว่าไปก็ไม่ผิดหวังเท่าไหร่ที่ฉันจองโรงแรมนี้มาแต่ว่าผิดหวังนิดนึงที่มี
ที่จะต้องมาอยู่กับชายเกิลนี่แหละ
เบ เอ้า ทำไมกัน
เงี้ย <laughs>
นี่ทุกคน
ติดนิดเดียวเลยชายเกิลนอนไหนระหว่างโซฟากับพื้นน่ะ
โซฟาซีทุกคนชอบไหมที่นี่น่ะโรงแรมนี้มันเจ๋งมากเลยนะ
มันได้ชอบนะแต่ว่ามัน คับแคบไปนิดนึงน่ะ
เอ้ยครับที่อยู่ได้
ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากนะ
ถูกต้องเลยโอ้แอบส่องซีเจ้าบูบู เจ้าบูบูยังอยู่ไหม เจ้าบูบูว่าแต่คุณเจ้าของโรงแรมล่ะคุณเจ้าของโรงแรมไปไหน
ไปไหนน่ะคือใครเหรอชายเกิล
เอ๊ฉันคุยอยู่นะตอนที่ฉันมาถึงเขาบอกว่ามันแบบว่ามีประตูหนึ่งที่เราห้ามเข้าโ
โอ้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ้
ว้าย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 บ้านพัง
โอ้ โอ้โอ้โอ้
บ้านพังบ้านพัง
โอ้โอ้
อ้า
เสร็จ สับเหตุทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากมัน
มันเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อตะกี้น่ะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบว่าไวมากจริงๆ
มันเกิดอะไรชายเกิลเธอรู้ไหม
ตอนนี้เท่าที่ฉันเห็นก็คือเจ้าบูบูบุกแล้วจ้า โอ้ ตายเถอะ ส่วนชายก็คือนอนสบายอยู่บนบ้านต้นไม้เลยนะนอนแบบว่านอนไม่ฟื้นอีกต่อไป โอ้ก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย